ทำไมถึงอยากเล่นละครน้องมะลิเผยคำตอบที่หลายคนน้ำตาซึม เมื่อพูดถึงพระเอกหนุ่มในตำนานที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนๆละครตลอดมาหนึ่งในนั้นมักจะมีชื่อของปอทฤษฎีสหวงศ์รวมอยู่ด้วยเสมอ กับผลงานสุดปังมากมายและนิสัยใจคอที่เป็นกันเองกับแฟนคลับทุกๆคนเรียกได้ว่าหากใครที่เคยสัมผัสตัวจริงของพระเอกคนนี้เชื่อว่าไม่มีทางจะลืมเขาผู้นี้ได้เลยและถึงแม้เจ้าตัวจะลาโลกไปแล้ว แต่สาวกปอก็ยังดีใจที่พระเอกหนุ่มมีทายาทตัวน้อยๆหนึ่งคนให้แฟนๆได้ชื่นชมความน่ารักและคอยเฝ้ามองพัฒนาการที่นับวันจะฉายแววดาราเด่นชัดขึ้นทุกวันทุกวันอย่างน้องมะลิพาขวัญสหวงศ์ โดยน้องมะลิเพิ่งอายุ 8 ขวบเต็มไปหมาดๆไปเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เธอคือลูกสาวคนเดียวของพระเอกปอทฤษฎีที่ล่าสุดแม่โบแวนด้าได้เผยคลิปวิดีโอขณะที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน โดยเป็นช่วงที่น้องมะลิตอบคำถามว่าทำไมถึงอยากเล่นละคร ซึ่งคำตอบนี้น้องมะลิได้ตอบคำถามพี่ๆนักข่าวอย่างฉะฉานเล่นเอาแฟนๆที่ฟังถึงกับสะท้านในใจด้วยความมุ่งมั่นในแววตาและการพูดจาที่ดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัวของเธอมะลิบอกอย่างชัดเจนเลยว่าหนูอยากลองเป็นเหมือนพ่อบ้างหนูเคยดูผลงานของพ่อแล้วค่ะพ่อทำทุกอย่างได้หนูก็อยากจะทำได้ด้วยคุณพ่อเล่นเก่งค่ะน้องมะลิพาขวัญกล่าว